วันนี้ก็จะมาแนะนำอาชีพ ซออเวค นะ หลัง reboot เริ่มต้นด้วยการอัพสกิลก่อน สกิลที่จำเป็นหลักๆก็จะมี shift คลิกซ้าย เพิ่มคิ 40% เป็นเวลา 10 วิดีมาก แล้วก็ขึ้นคลิกขวา อันนี้เป็น movement นะ ใช้เป็น movement อันนี้ใช้เป็น damage แต่ถ้าเกิดถ้ายังไม่มี skill point ก็ยังไม่ต้องอัพนะ อันนี้ก็สกิลนี้ ลงคลิกซ้ายคลิกขวา เป็นสกิลบล็อกหน้านะ นี่ เพิ่งแล้วก็สกิล shift F นี่ไว้ทำ CC แล้วก็สกิลปาบอล shift E ถ้าเกิดปาค้างไว้จะเป็นสลบนะ แต่ถ้าเกิดเรามี cooldown นี้อยู่เราสามารถปารวดเร็วได้ จะเป็น CC ช็อต ก็สกิลเตะอันนี้เพิ่มแม่น 6% นะ skill point ไม่พอก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้ แล้วก็สกิล dash นี้ dash แบบนี้นะ ถ้าเกิด stamina เราหมดมันจะใช้ชิ้นส่วนแห่งความมืดแทน หมายความว่าถ้าเกิดเรา dash จนหลอดขาหมดเนี่ย มันจะใช้ ไอ้ข้างบนแทนนะ นี่เห็นปะ เห็นตรงนี้ไหม มันลดเห็นไหม ถ้าเกิดเราใช้สกิล dash อันนี้มันสามารถทำล้มลงได้ด้วยนะ dash แล้วก็มันจะกลิ้งทีหนึ่งนะ สกิลนี้ถ้าเกิดไปสนามแดงเนี่ย บางทีอย่าใช้ดีกว่านะ เพราะว่าตัวอาจจะแตกได้ตอนที่มัน zoom out อยู่อะ สกิลหลบหลีกนี่ล็อกด้วย ต่อมาเป็นสกิลการแลกเปลี่ยนแห่งความมืด เพิ่มพลังป้องกัน 20 เสียเลือด 10 เปอร์แต่ได้สเก็ต 30 สเก็ตอันนี้เนาะ โอเค ก็สเก็ตอันนี้สามารถกด Q เพื่อแลกเป็นพลังโจมตี 20 ได้นะ ใช้ 30 เพื่อแลกเป็นพลังโจมตี 20 buff อันนี้สามารถรีได้โดยการชาร์จฟัน พอกด spacebar มันจะใช้อีกรอบ แล้วก็ปล่อยนะ จะได้โจมตี 20 กดชาร์จ กด spacebar เห็นปะ เราสามารถกดเร็วๆได้นะชาร์จ spacebar เหี้ยค้าง คอมค้างไอ้เหี้ย สกิลพวกนี้อัพเต็มเนาะ แล้วก็ คลาส2ก็อัพหมด เบนชาร์จฟัน โดนทักษะ การอัพสกิลก็มีประมาณนี้ แนะนำการอัพสกิลเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำสกิลที่ใช้เนี่ยที่มันอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ไอ้สกิลแถบนี้ตั้งแต่สกิลนี้เรียงไปถึงสกิลสีฟ้าๆเนี่ยนะ อันนี้คือสกิลพวกคลาสหนึ่งต่างๆ แล้วก็3อันข้างล่างอันนี้คือสกิล movement ต่างๆ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นคลาส2สกิลคลาส2ที่ใช้หลักๆเนาะแล้วก็ฝั่งข้างบนนี้จะเป็น buff ต่างๆ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นสกิลที่ต้องใส่ Quick Slot เนาะ เริ่มจากคลาส1คลาส1สกิล Shift F นี่ก็เอาไว้ทำ CC แล้วก็ Shift X อันนี้ก็ไว้ทำ CC เหมือนกัน ก็ปาบอลเอาไว้โจมตีระยะไกลก็อย่างที่รู้เนาะ แล้วก็อย่างที่อธิบายไปแล้วว่าถ้าเกิดมี cooldown อันนี้อยู่สามารถปาบอลแบบไวได้เนี่ย แล้วก็สกิล Dash Space Bar อันนี้จะเป็น damage แล้วก็3สกิลนี้คือสกิลพวกบล็อกหน้าทั้งหมด กดลงคลิกซ้ายคลิกขวาค้างมันจะใช้2อันต่อกันเนาะ แล้วก็อันนี้ต้องกด Quick Slot นะนี่อยู่นี่ โอเค อันนี้ Shift Z Shift Z เป็น Super Arm Movement WF แล้วก็ F แล้วก็ ขึ้นคลิกขวา ขึ้นคลิกขวานี้ทำไมถึงใส่สล็อตใช่ไหม คือเวลาขึ้นคลิกขวาเนี่ย มันใช้ ปกติแล้วมันจะใช้จากคลาส1เปลี่ยนเป็นคลาส2กดขึ้นคลิกขวาเห็นปะมันจะใช้แต่ถ้าเกิดเรา ไม่ได้อยู่คลาส1นะมันจะใช้ไม่ได้มันต้องกด Quick Slot แทนนะ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นคลาส2ว่าสกิลแรกชาร์จฟัน ชาร์จฟันแล้วกด spacebar จะได้ buff อันนี้เนาะ บอกไปแล้วShift F Shift F อันนี้จะได้แม่น 6% นะ สกิลใหม่ ก็สกิลนี้ต้องกด Quick Slot นะ สามารถกดจากชาร์จฟันได้ด้วยการกดคลิกซ้ายต่อ เป็น CC เป็น down smash Shift F ก็ down smash นะ ระบำสกิลใหม่ก็ down smash แล้วก็สกิลลงคลิกขวา cancel ด้วย dash นะ CC เป็นล้ม ก็เอาไว้ทำ CC ก็คลาส2จะมี CC หลัก 2 อันก็คือชาร์จฟันแล้วก็ลงคลิกขวา เป็น CC หลัก สกิลลงคลิกขวาเนี่ย สามารถ cancel ได้จากการC swap ได้เหมือนกันนะ สมมติเราอยู่คลาส1อย่างนี้ใช่ไหม กด C swap ปุ๊บ แล้วก็เนี่ย ลงคลิกขวาแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง dash อย่างเดียวนะ สกิล Shift E เป็น damage นะ ไม่มี CC แต่สกิลนี้ ถ้าเกิดจะใช้สกิลนี้ควรกด shift คลิกซ้ายก่อนเพื่อเพิ่ม คริ40เนี่ย กดกับอากาศก็ได้ อ่ะ สกิล Shift E สามารถกระดึบได้สูงสุด 2 ครั้ง โดยการกด A หรือ D นะ แล้วก็กดคลิกขวา Shift E ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ Shift E ปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือได้งึกงึกสองรอบ ต่อไปเป็นสกิลลูกข่าง กด shift คลิกขวาเพื่อปล่อย แล้วก็กด shift spacebar เพื่อโจมตีนะ เป็นกระเด็น 0.7 ต่อมาเป็นเรื่อง buff สเก็ตก็ใช้ได้หลายอย่าง ใช้กด Q เพื่อเพิ่ม buff โจมตี แล้วก็ใช้เวลาที่ stamina หมด ก็สามารถ dash ได้โดยการใช้สเก็ตอันนี้นะ ใช้ในสกิลต่างๆ เช่น ชาร์จฟันเนี่ย ที่มันรีเนี่ย มันก็ต้องใช้เห็นไหมสเก็ตแล้วก็สกิลดาวกระจายเนี่ยก็ต้องใช้เนี่ยเวลาปล่อยมันก็ต้องใช้ใช่ไหมคือต้องมีตลอดนะอันนี้ต่อมาเป็นสกิล Shift Q CC คือลอย อันนี้จะเป็น buff ตีไวนะ10 5% 10 วิ แล้วก็อันนี้คือ buff อาชีพกด E นะกดแล้วจะทำให้เราตีแรงมากนะที่100แม่น12 เปอร์ต้านทาน 30 เจาะต้านทาน 35 หลบหลีก 15 แล้วมันก็จะเพิ่มสเก็ตเนี่ยมา 30 ด้วยนะ เหมือนสกิลเนี้ย แต่เลือดไม่ลด แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็น quick slot ก็สกิลก็อธิบายไปแล้ว อันนี้เป็น buff เพิ่มพลังป้องกัน 20 แล้วก็ ได้สเก็ต30 แลกกับ HP 10% มาพูดถึงเรื่องการเลี้ยง buff ซอแล้วกันเนาะ ที่ไม่ใช่ buff คิวนะ buff คิวน่าจะอธิบายไปแล้ว skill ไหนกดแล้วได้ buff บ้าง ก็มาที่สกิลแรก shift คลิกซ้าย ได้คิ 40% 10 วิ นี่สกิลนี้นะ ก็ เดินข้าง คลิกซ้าย ได้หลบ 15% มาก็สกิล F เตะ ได้แม่น 9ได้แม่น 6% ต่อไปจะเป็นคลาส2สกิล Shift F ได้แม่น 6% นะ ก็คือกดอันนี้แทน Shift F ก็ได้เป็น Sup Arm ด้วย ต่อไปจะเป็น Shift Q Shift Q เพิ่มความเร็ว ในการไล่เวท 5% แล้วก็สกิล ขึ้น F นี่ ได้ความเร็วการเคลื่อนที่ 10% แล้วก็หลบหลีก 15 5 วิ อธิบายเรื่องสกิลต่างๆใน UI เนี่ยหมดแล้ว ต่อไปจะเป็น combo เนาะ ก็ อย่างที่บอก CC คลาส1คลาส2มีอะไรบ้าง ผมบอกไปแล้ว ก็จะมีสกิลนี้ สกิลนี้ สกิลนี้ แล้วก็อันนี้ มีแค่นี้ มี4สกิลนะที่มี CC นี่เป็นลอย อันนี้ลอย อันนี้สลบ อันนี้ช็อต คลาส2อันนี้เป็นสลบ อันนี้ล้มนะ อันนี้เป็นกระเด็น combo ซอเวกส่วนมากก็ใช้3สกิลนี้เป็นหลักนะ ก็คือชาร์จฟัน ติดสลบเสร็จปุ๊บทำ down smash รัวๆนะ ชาร์จฟัน Shift F ไปดาวกระจาย สกิลใหม่ 3 สกิลที่ใช้ไปเกี้คือ down smash ทั้งหมดเลยนะ อันเนี้ยคิดเป็น1 CC แล้วก็ down smash อีก3 CC ก็คือทำ CC ต่อได้อีก อาจจะเป็น ช็อตแล้วก็ทำสลบด้วย WF คลาส1เปลี่ยนคลาสสับคลาสเป็นอีกา เมื่อกี้เรากด shift คลิกซ้ายเราได้คี40ใช่ไหมแล้วก็ทำสลบ แล้วก็เราก็อีกา ของเราใส่ add-on ใส่ add-on คี30ก็เป็น 70% นะ มันจะทำให้อีกาของเราเนี่ยแรงมาก เพราะว่าสกิลอีกาไม่มีคีนะ ก็ใช้3สกิลนี้เป็นหลัก สมมุติถ้าเกิดเปิดด้วย ล้มเนี้ย แล้วก็ชาร์จฟัน เปิดด้วยอะไรก็ตามแต่ปิดด้วยไอ้3 skill นี้เหมือนเดิมเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติเปิดด้วยระยะไกล skill ที่เราใช้ระยะไกลได้มี2 skill ก็คือปาบอลกับดาวกระจายนะก็ skill เข้าที่ใช้ได้2อันก็คือ WF กับขึ้นคลิกขวา ลองปาดาวกระจายดูนะ ทำล้ม นี่คืออันที่1นี่ปาบอลเนาะ skill งัดเมื่อกี้ทำยังไงใช่ไหม skill งัดเมื่อกี้คือเรากด W shift แล้วก็คลิกซ้าย มันจะงัดนะ เมื่อกี้ผมกด WF แล้วก็ shift คลิกกด W shift คลิกซ้ายมันจะงัดอย่างเงี้ยนะ งัดอย่างนี้ งัดแบบนี้เสร็จปุ๊บกดขึ้นคลิกขวา มันจะลำงัดแล้วก็ปุ๊บ ประมาณนี้ เมื่อกี้เป็นการเข้าด้วย skill WF ทีนี้จะลองเข้าด้วยขึ้นคลิกขวาก็ปาบอล ปุ๊บขึ้นคลิกขวา dash ทำล้มหนึ่งทีปุ๊บ ประมาณนี้เนาะทำซีซีระยะไกลปุ๊บ ปุ๊บ dash เข้าไป ทำล้มชาร์จฟัน แล้วก็ combo ตาม step ส่วนมากจะ CC ด้วยไม่กี่ skill ก็เช่น Shift F อันนี้นะ Shift Z ชาร์จฟัน แล้วก็ลงคลิกขวา ส่วนมากก็จะมีประมาณนี้ ก็ทำล้มปุ๊บแล้วก็อาจจะชาร์จฟันเลยก็ได้ สมมุติถ้าเกิดเปิดด้วยชาร์จฟันบ้างล่ะ ชาร์จฟันแล้ว ต่อด้วยช็อตแล้วก็ WF เปลี่ยนคลาส ก็มีอยู่แค่นี้แหละ combo ต่อมาเป็นเรื่อง movement แล้วกันเนาะ skill class 1อันนี้ movement ก็จะมี skill นี้นะไอ้พวก3อันนี้ก็ใช้เป็น movement ได้นะแต่มันสั้น แล้วก็ movement หลักก็จะเป็น3 skill นี้แล้วก็มีอีกอันนึงที่สามารถเป็น movement ได้นะ ขึ้นคลิกขวามันจะต่อจาก WF นะ กด WF แล้วก็กดงัดใช่ไหม งัดเสร็จปุ๊บกดขึ้นคลิกขวา ก็เป็นประมาณนี้ ปุ๊บ อาชีพซอเวลาฟาร์มมอนอ่ะ มันไม่มี skill ที่รี mana ผมก็เลยใช้วิธีนี้ ผมใส่ add-on skill ขึ้นคลิกขวาดูด MP ไว้ ลองปั่นดู เปิด เห็นไหม อ่ะ มาถึงเรื่องการฟาร์มแล้วนะ การฟาร์มเนี่ยสำหรับ low tier นี่ก็โอ้โหง่ายมาก เวลาฟาร์ม low tier เนี่ยเราก็ใช้ skill ปั่นเป็นหลักนะ แต่ skill ปั่นเนี่ยมันต้องมี buff สะเก็ดแห่งความทรงจำเอ้ย ไม่ใช่สะเก็ดแห่งความมืดแล้วกดขึ้นคลิกขวา แล้วเราก็กดคลิกซ้ายอีกทีอ่ะมันจะปั่นอีกรอบหนึ่ง นี่เป็น แต่เวลากดคลิกซ้ายอ่ะที่มันปั่นรอบสองอ่ะมันจะใช้สะเก็ดเนี้ย10เราต้องคอยเก็บ buff นี้ให้เต็มนะ skill ที่เพิ่ม buff สะเก็ดอันนี้มันก็จะมีเลข2อันนี้นะ buff อันนี้ แล้วก็จะมี skill buff อาชีพอีก แล้วก็จะมี skill shift Q อันนี้ก็เพิ่ม ลงคลิกซ้ายอันนี้ก็เพิ่มนะ เอาบางครั้งหนึ่งเนี่ยเพิ่มเยอะเลยแหละ อันนี้ก็เป็นการฟาร์ม low tier แบบ สบายๆเนาะ พูดถึงเรื่องการฟาร์มบอล high tier นะ ลากบอลเสร็จปุ๊บใช่ไหมกด buff อันนี้เพื่อเพิ่มสเก็ต30เสร็จแล้วปุ๊บกด Q เพื่อกิน buff นะ จะได้พลังโจมตี20เสร็จแล้วกด shift คลิกซ้าย เพื่อได้ critical 40แล้วก็กด shift F shift X เพื่อเก็บสเก็ต แล้วก็กด shift Z เพื่อเก็บสเก็ตนะ เวลากด shift Z เนี่ย ให้กด C swap เปลี่ยนคลาสได้ด้วยนะ นี่เราทำให้ดูอย่างนี้ C swap เปลี่ยนคลาสปุ๊บแล้วก็กดลงคลิกขวา มันจะเป็นการ cancel นะ แล้วก็ลงคลิกขวาเนี่ยมันจะลดหลบด้วยนะ 9% 10 วิ เสร็จแล้วปุ๊บก็กดชาร์จฟัน spacebar เพื่อเป็นการ rebuff โจมตีนะ เอาเริ่มใหม่ปุ๊บ เนี่ยมันจะ rebuff โจมตี 20 นี้นะ เสร็จปุ๊บกด Shift Q เพื่อเร่งความเร็วไล่เวท 5% 10 วิ พอกด Shift Q เสร็จแล้วกดคลิกซ้ายมันจะต่อด้วยสกิลใหม่นะ แล้วก็กด Shift F เสร็จแล้วปั่น Shift F เนี่ยมันจะเพิ่มแม่น 6% นะ แล้วปั่น ปั่น 3 รอบ ปั่นไปกลับอย่างนี้นะ พูดถึงกรณีที่เรามีปาบอลไวเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้สกิล Shift F กับ Shift X นะ เราใช้ปาบอลไวแทนได้ สังเกตได้ว่าเมื่อกี้ Shift F กับ Shift X เนี่ยมันได้สเก็ต15 ส่วนปาบอลไวเนี่ยมันได้ 20 ถ้าเรามีปาบอลไวเนี่ยเราตัดสกิล Shift F กับ Shift X ไปได้เลย เราใช้ปาบอลไวแทน ตอนแรกจากที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมกด Shift คลิกซ้าย Shift F Shift X แล้วก็อันนี้เปลี่ยนคลาสแล้วก็อันนี้ใช่ไหม ก็ถ้าเกิดมีปาบอลไวก็กด Shift Z เพื่อเปลี่ยนเป็นคลาส1ปุ๊บปาบอลไวปุ๊บแล้วก็คลิกซ้าย แล้วก็ซีสวับ แบบนี้ ลากมอนใช่ไหม กินบัฟ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เวลาเราเปลี่ยนกองเนี่ย ปุ๊บเราก็ต้องคอยดูด้วยนะว่าไอ้ buff พลังโจมตีเนี่ยมันจะหมดหรือยังถ้าเกิดมันจะหมดปุ๊บเนี่ย ชาร์จฟันไปเลย ปึ้มอย่างเงี้ยนะหลักๆก็คือใช้ skill class 1ในการเก็บสเก็ต คลาส2จะใช้ Shift Q ในการเก็บสเก็ตนะสเก็ตจะหมดใช่ไหมกด Shift Q เนี่ยเห็นปะมันจะได้สเก็ตเยอะมาก Shift Q ถ้าเกิดสเก็ตเราหมดแล้วเรา มี buff อาชีพอยู่ให้เรากด buff อาชีพเลย แล้วก็ ลดหลบไปทีนึง ลดหลบแล้วก็เพิ่มแม่นแล้วก็ปั่นไปเลย ปั่นไปเลยนะ ปั่นไปเลย พอไอ้สเก็ตหมดก็ ถ้าเกิดมีอันนี้ก็กดบัฟเพิ่มแล้วก็ลดหลบอีกที เพิ่มแม่นปุ๊บแล้วก็ปั่นต่อ ก็อาชีพซอเป็นอาชีพที่ไม่ได้เป็นอาชีพเมนของผมนะพอจะทำไกด์เนี่ยผมก็เลยศึกษาเพิ่มเติมแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าผมใส่ ความรู้พื้นฐานของซอเวกเนี่ยน่าจะครบแล้วนะก็พยายามใส่ทุกอย่างที่รู้เข้ามาในคลิปนี้หมดแล้วหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ